ตอบคำถามน้องส้มสีนะคะว่าภายใน เจ็ด วันนะคะ พี่หนูดีลดต้นขาได้ยังไง ครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าพี่หนูดีเนี่ยออกกำลังกายนะคะ ในช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะออกกำลังกายแล้วก็เห็นผลดีที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออย่ากินอาหารรสจัดรสเค็มเผ็ดจัดนะคะ อย่ากินอาหารรสจัดไม่ว่าจะเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดหวานจัดนะคะ เราควรกินอาหารนะคะ รสชาติกลางๆนะคะ แล้วก็พี่หนูดีมีตัวช่วยนะคะ เป็นตัว อี ดับเบิลยู นะคะ เป็นตัวช่วย firm กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นวิตามินในรูปแบบผงนะคะ ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ทำให้ผิวพรรณดีนะคะ แล้วเวลาออกกำลังกายเนี่ยคือจะไม่เหนื่อยง่ายด้วยนะคะ เพราะว่ามีทอรีนจ้า เป็นตัวที่ช่วยทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะ ดื่มเลยนะคะทุกคนก่อนออกกำลังกาย ดื่มตอนช่วงออกกำลังกายก็ได้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยง่ายค่ะ แล้วก็เพิ่มความอยากออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวอีก เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปทะเลแล้วนะคะ ติดตาม challenge ปั้นก้นนะคะ แล้วก็ลดต้นขาต่อของพี่หนูดีกันด้วยนะคะทุกคน ทำท่าแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ร้อยทีสลับไปซ้ายขวาค่ะ ติดตามด้วยนะ